สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้เดี๋ยวมาพาทัวร์บ้าน smart home แบบ uncut เลยนะ ดูว่า smart home เนี่ยมัน automation แค่ไหน หรือว่าจะหน่วงแค่ไหน <laughs> อาจจะไม่หน่วงเลยก็ได้ เดี๋ยววันนี้มาดูกันหน่อยดีกว่า นี่อยู่หน้าบ้านเลยตอนนี้ผ้าม่านก็ปิดอยู่นะครับผมปกติเนี่ยมาที่บ้านจะมี geo fencing อยู่นะ ถ้าเกิดว่าขับรถมาเนี่ยประตูรั้วก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลยนะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้ motion sensor นี่ตัวนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าลงรถมาแล้วแล้วเจอ motion เนี่ยเขาก็จะเปิดตัวผ้าม่านให้อัตโนมัติตอนนี้ก็เปิดมาเรียบร้อยอ่ะน่าจะเห็นผ้าม่านกำลังเปิดอยู่นะ ไม่แน่ใจ โอเค มองเห็นแล้ว แล้วก็ตัวนี้จะใช้เป็น USB นะครับผมคู่กับตัวมอเตอร์ในการเปิดประตู ถ้าเกิดว่ารถเนี่ยมาถึงในระยะ เขาก็จะเปิดให้เนาะ
Okay.
เออเดี๋ยวเราจะต้องอยู่มุมนี้จะได้ยินเสียงคมชัดตลอด กลับมาดูข้างในตัวบ้านกันหน่อยดีกว่าว่ามี automation อะไรกันบ้างแบบ uncut หมดเลยนะ ตอนนี้ 1 นาทีแล้ว เดี๋ยวจะต้องรีบไปนิดนึง อันนี้จะมีตัวทีวีเสี่ยวมี่แล้วก็พัดลมแล้วก็โซฟาเฮ้ยอันนี้มันเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์ทั่วไปนี่หว่า เดี๋ยวเรามี automation อยู่ ถ้าเกิดว่านั่งลงไปเนี่ย พัดลมก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลยนะ น่าจะมองเห็นกันอยู่ นี่เป็นไงได้ยินเสียงแล้วตัวพัดลมก็เปิดแล้วนะ ก็เราเนี่ยจะมี pressure sensor อยู่ ถ้าเกิดว่าเราลุกเนี่ยพัดลมก็จะปิดให้อัตโนมัติ จะมีอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เลย จะเป็น pressure sensor อยู่นะ มันเนี่ยหรือจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่จะเป็นคล้ายๆกับตัวแผ่นริบบอน ถ้าเกิดว่ามีแรงกดดันเนี่ยหรือว่ามีแรงนั่งทับเขาก็จะรู้โดยอัตโนมัติเลยนะ
Okay.
นี่ตรงนี้เราใช้เปิดแอร์เราก็จะมีของ Terncy เดี๋ยวขอหมุนชวบมันก็จะเปิดผ้าม่านให้เรียบร้อย อันนี้ใช้เป็น button ได้หมดเลยนะ ตัวผ้าม่านเราเนี่ยใช้เป็นของ Aqara แล้วก็มีตัวนี้ก็ของ Aqara นะครับผม อย่างเฟี้ยวตอนนี้เปิดแอร์อยู่เนาะเดี๋ยวขอ double click ชึบชึบมันก็จะทำการปิดแอร์นั่นเองเนาะนี่อาจจะไม่ได้ยินเสียงไม่เป็นไร เดี๋ยวขอเปิดแอร์ก่อนนี่เรียบร้อย ตัวผ้าม่านก็เหมือนกัน เดี๋ยวขอหมุนปิดก่อน อันนี้คือตัว knob เนี่ยชอบมากๆเลยนะ โอเค ปิดเรียบร้อยอ่ะแล้วตัวผ้าม่านนี้เปิดปิดยังไงผ้าม่านนี้เรายังไม่มีเขาเรียกว่าตัวด้านนอกเลย ใช้แค่ตัวด้านในเดี๋ยวรอไปซื้อ แล้วก็จะมีตัวนี้ Z1 Pro นะครับผมเดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับนี่ตัวนี้ความพิเศษเลยคือสามารถใช้เป็นเขาเรียกว่า slider หรือว่า slide bar ได้ เราแค่สัมผัสมันก็เปิดปิดได้เลยนะ แล้วละเอียดอ่อนมากๆ เปิดสักครึ่งหนึ่งก็สัมผัสแค่ครึ่งเดียว อันนี้ทำได้เลย แล้วก็ตัว Z1 Pro เนี่ยเขาจะมี physical หรือว่าจะเป็นปุ่มกดทั่วไปก็ได้ หรือจะใช้เป็นรีโมทก็ได้ อย่างเราเนี่ยเป็นปุ่มกดทั่วไป
Okay.
2 ปุ่มเนาะ กดเปิดปิดได้เลย แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็น T1M นะครับผม Aqara ตัว Ceiling Light ตัวล่าสุดเลย แล้วก็ใช้เป็นรีโมทไม่ได้ต่อสายจริง ๆ อย่างเงี้ย ก็เปิดกดเปิดปิดผ่านตัวแอปโอเค นี่ <laughs> ลืมให้ดูตอนปิดใช่ไหมเขาจะมีทั้ง main light แล้วก็ side light เลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นล่าสุดรองรับ Matter ด้วย ต่อมานะครับผมก็จะเป็นแก๊งห้องครัวของเรา ถ้าเกิดว่าเดินเข้าไปเนี่ยมันจะเปิดไฟให้อัตโนมัติ แล้วก็เปิดพัดลมให้อัตโนมัติ เวลาแม่ครัวทำครัวเนี่ยจะได้ไม่ร้อนเนาะ อ่ะลองดู นี่ พัดลม ชึบ ไฟ ต้องมาแล้วนะครับผมตัวนี้มันก็จะเชื่อมต่อด้วยตัว FP1 นั่นเองเรามี FP1 ถ้าเกิดว่าคนเดินเข้ามาใกล้ๆเนี่ยมันจะรู้ถ้าเกิดว่าคนเดินออกไปเนี่ยก็จะรู้เกือบแล้วตะกี้มี delay นิดนึงนะนี่เป็นไง โอ้โหใช้ได้เลยนะครับผมตัวนี้ 2D แล้วก็เชื่อมต่อผ่าน Zigbee เดินเข้ามาอีกทีนึง อันนี้แบบ uncut เลยนะโอเคแต่พัดลมก็เปิดแล้วก็ปิดด้วยนะครับผม อันเป็นไงน่าจะได้ยินเสียงเนาะอาจจะมองไม่เห็น <laughs> โอเคตรงโซฟาของเราก็มี FP1 อยู่อีกตัวหนึ่งนี่อยู่ตรงนี้นะ ชึบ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 เดี๋ยวขอตั้งไว้ก่อนล้มเฉยอ่ะโอเค อยู่ตรงนี้เอาไว้ตรวจจับการเคลื่อนไหวเนาะมันละเอียดมากไม่ใช่ motion sensor อันนี้ก็จะเป็นตัว Smart Switch ของทางTerncy เอาไว้เปิดคู่กันสำหรับตัว เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาคนมาใกล้บ้านGeofence โอเคต่อมากันหน่อยดีกว่าก็จะเป็นตัวนี้ชอบมากๆ FP2 แล้วก็ใช้คู่กับตัวไฟของ Terncy เนาะนี่เอาไว้ส่องตัว Bitcoin Standard ไม่ใช่ Bitcoin White Paper ของเราถ้าเกิดว่าเข้ามาในระยะหรือว่ามาในโซนเนี่ยมันก็จะเปิดไฟให้อัตโนมัติเลยเป็นไงสวยแล้วก็ส่องไปยังตัว White Paper ของเราถ้าเกิดว่าปึ๊บออกมาจากโซนมันก็จะดับให้อัตโนมัติเลยก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับตัว FP2 นะนี่เราก็ทำโซนไว้ตั้งเยอะเดี๋ยวตัวนี้ก็จะมีแดชบอร์ดสำหรับตัว HomeKit ด้วยนะจะมาเปิดปิดไฟต่างๆหรือว่าจะมาเล่นเพลงเปิดปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลย ตัวแดชบอร์ดของเราก็จะมีตัวนี้ Smart Doorbell G4 เดี๋ยวเราต้องโหลดนิดนึงนะเพิ่งจะเสียบปลั๊กไปเมื่อกี้เปิดไฟสตูดิโอแล้วก็มากดเปิดปิดนี่ไฟอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนนวลได้ง่ายๆเหมือนกันเนาะโอเคก็ทำได้หมดแหละผมคิดอ่ะต่อกันหน่อยดีกว่าอันนี้อุ้ยจอดับไปแล้วน่าจะมองเห็นกันอยู่ไม่อยากจะกดเริ่มใหม่ ทั่วไปเนาะจะเป็น door sensor แล้วก็จะเป็น smart switch ใครที่ยังไม่ได้ดูพวกนี้ปุ๊บหน้าเปิดออกมาก็จะมีไฟให้อัตโนมัติอันนี้ปิดไฟก็จะปิดอันนี้ก็เป็นแบบคลาสสิกอยู่แล้วเราจะใช้เป็นแบบอะไรที่เป็นตรงระเบียงหรือว่าห้องเก็บของที่สามารถเปิดประตูค้างเอาไว้ตลอดได้ตัวนี้จะดีมากๆเลยอันนี้อ้าวนี่ไงเปิดมาอีกแล้ว เรามองไม่เห็นฉากตัวเองนะUNcut ไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นไฟอีกดวงหนึ่งทั่วไปใช้เป็น motion sensor หรือว่าตัว PIR นะครับผมนี่ตัวนี้เลยของ Aqara ถ้าเกิดว่าเจอคนเดินเข้ามาอะไรเงี้ยก็ให้มันเปิดแต่บางทีนี่ก็อย่างที่เห็นมันก็เปิดโดยปกตินะแต่รอบนี้โอเคมาแล้วตัว PIR เนี่ยดีสำหรับเดินผ่านแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับอยู่ตลอดเนี่ยจะใช้เป็นพวก FP1 หรือ FP2 นะจะดีกว่าหรือว่าจะใช้เป็น Human Pressure Sensor อันนั้นอะสำหรับนั่งแต่ถ้าเกิดว่าจะอยู่มาตลอดอยู่แบบไม่ต้องขยับตัวเลยก็ยังหาเจอเนี่ยจะเป็น Microwave Millimeter Wave ตัวนี้นี่ชุบเป็นไงไฟติดให้อัตโนมัติอันนี้เราไม่ต้องใช้สวิตช์เลยนะครับผมห้องน้ำตัวนี้ไม่มีสวิตช์แล้วก็จะเป็นตัวนี้อันนี้น่าจะเห็นกันเนาะใครที่ติดตามช่องเราจะเป็นตัว millimeter wave นะครับผมใช้คู่กับหลอดไฟแบบ Matter แล้วก็จะเป็นตัว Smart Switch ที่เปิดปิด อ่ะโอเค ถ้าเกิดไม่มีคนเนี่ยหรือว่าจับไม่เจอคนมันก็จะปิดให้อัตโนมัติแล้วก็เปิดได้เร็วมากๆเลยนะ ถึงแม้จะเป็นแบบว่า Wi-Fi เนาะแต่ว่ามันเป็น Matter นั่นเอง นี่เดี๋ยวดูนะห้องน้ำของเรา 3 2 1 ปิดเรียบร้อย มาต่อกันที่ห้องนี้ก็จะใช้เป็นตัว millimeter wave เหมือนกัน Pressure Sensor แวบ เปิด โอเค นี่เลย มันจะอยู่ตรงนี้ ใช้คู่กับตัวนี้ Smart Switch
Okay.
แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม นี่เลย อ้าว ลืมให้ดูห้องนี้เปิดไฟซะแล้ว นี่นี่นี่ต้องประมาณนี้ถึงจะได้ยินเสียงชัด แล้วก็มาที่ห้องนี้ก็จะเปิดไฟเหมือนกัน เหมือนกันนะครับผม จะเป็นเซ็นเซอร์แบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะ นี่จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้ เอาไว้เปิดไฟเป็นแบบถ้าเจอคนเนาะ แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวนี้ นี่เลยนะครับ คือคนอยู่ตลอดเนี่ยมันก็จับได้แล้วก็เปิดตลอดเนาะ แล้วตอนนี้ก็จะมีตัว Smart Module Aqara นั่นเองทีหนึ่ง ใครที่ยังไม่ดูน่าจะยังไม่เห็นยังไม่ได้ลง โอเค แล้วนี่จะเป็นแบบ uncut เนาะ เนี่ยทุกอย่างก็เปิดค่อนข้างอัตโนมัติ แล้วก็รวดเร็วมากๆ เดี๋ยวไปดูของชั้นบนดีไหม ชั้นบนอาจจะยังไม่พร้อม ชั้นบนเนี่ยทำไปแค่นิดเดียวเองนะ ยังไม่ค่อยมีอะไรมาก แล้วนี่จะเป็นของชั้นหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีคนอยู่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราลองปิดแบบ manual ให้เพื่อนๆดูก่อน มันจะมีตัวนี้ที่อีกอย่างหนึ่งคือชอบมากๆ ของตัว Terncy นี่เลย นี่ คือเขาจะมี motion ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราขึ้นบันไดเจอ motion ด้านซ้าย มันก็จะเปิดไฟให้อัตโนมัติแบบนี้ เราก็จะมีไฟอีกชั้นหนึ่งนะครับผมด้านบน ก็จะเปิดให้ เป็นไง แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเดินขึ้นไปอีกรอบหนึ่งปึ๊บ มันก็จะปิดไฟด้านปิดไฟด้านล่างให้แบบนี้เลยนะครับ
Okay.
อย่างเฟี้ยว โอเค เราก็ใช้คู่กับ motion ตัวนี้เนาะ มันก็เลยรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะ นี่สุดยอด เหงื่อแตก ร้อน ตรงมาข้างล่างก่อน แล้วก็ด้านล่างเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัวนี้เราลงมาจากบันไดแล้ว เรามี motion ด้านขวาใช่ไหม มันก็เห็นว่าเราลงมาแล้ว มันก็จะปิดไฟด้านบนให้อัตโนมัติเลยนะ นี่อย่างเฟี้ยวเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้มันจะสามารถกด1ครั้งกด2ครั้งก็ได้ เดี๋ยวเราขอปิดบ้านก่อนกด2ครั้ง ชึบชึบ ทั้งบ้านเนี่ยก็ปิดแล้วนะ แล้วที่จริงอ่ะมันก็จะมีตัว robot vacuum ออกมาทำงาน เดี๋ยวน้องออกมาแล้ว <laughs> ได้อยู่ ถ้าไปจากหน้าบ้านอีกรอบนึงให้เพื่อนๆดูนะ นี่ออกมาจากนอกบ้านนะต้องเสียงเบานิดนึง โอเค อ่ะ เปิดเข้ามาในบ้านแบบทุกอย่างปิดนะครับผมตะกี้ ดูว่ามันจะเปิดหรือเปล่า <laughs> มันจะเป็นยังไงนี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผ้าม่านเปิดก่อนต้อนรับเลย แล้วก็เปิดเข้ามานะครับ ไฟทุกดวงเนี่ยจะต้องเปิดให้อัตโนมัตินะ มันจะมีทั้ง FP1 ตัวนี้ที่คอยจับเคลื่อนไหวแล้วก็ FP2 ตัวนี้ ถ้าเกิดว่ามันเจอคน ไฟทั่วไปของเราเนี่ยจะต้องเปิดแหละ เจอคนยัง เหมือนจะยังไม่เจอ ถ้ายังไม่เจอนี่มานี่เลย FP1 ช่วยได้ ชึบตัวนี้ ยังไม่เจอ โอเค นี่ มาฮัลโหล1 2อ๋อเราปิดคนละระบบเราปิดด้วยแบบ manual งั้นเราก็ต้องเปิดแบบ manual มารีบกด1ทีให้มันเปิดก่อนลืมถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะต้องปิดเองเนาะต้องแบบไม่มีคนจริงๆของมันเองอะไม่ใช่กดปิดโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับบ้าน smart home แบบ uncut นะครับผมแล้วก็มีอีกหลายชิ้นเลยนะลืมทุกประตูเนี่ยเราจะมี door sensor เนาะแล้วก็ในส่วนของห้องทำงานของเรากันบ้าง
Okay.
นี่อันนี้ยังไม่ค่อย ได้ตั้ง automation เท่าไหร่แต่ก็มีพวก smart home เยอะแยะเหมือนกัน อ่ะห้องกำลังสร้างนี่กดปุ่มทั่วไปก็ได้เปิดปิดไฟเนาะนี่เป็น smart switch ทั่วไปแหละแต่ที่เราตั้ง automation ไว้ก็จะเป็นตัวนี้ smart button กดหนึ่งทีปุ๊บแอร์ไฟเครื่องกรองเนี่ยทุกอย่างก็จะเปิดมาหมดเลยนะจะมีอยู่3อย่างกด2ที่นี่จะต้องมีนะครับผมทุกห้องเครื่องกรองพัดลม แบบ tower fan แล้วก็ตัวไฟพัดลมแอร์ double click ทุกอย่างก็ปิดประมาณนี้เลยนะครับโอเค อ่ะนี่จะเป็น smart home automation แบบ uncut เนาะเป็นไงค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับผม
Automation ตอนกลางคืนกันบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่ที่โอ้ยเขย่านิดนึงเทสลานะครับผมกำลังจะเลี้ยวเข้าซอยมันจะมี geo fencing อยู่ถ้าเกิดว่ากดเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ใช่สิรถเข้าไปแล้วจะมีไฟอยู่หลังหนึ่งนะสว่างติดขึ้นมาเลย
Okay.
นี่เลยนะครับผมยังไม่ติดนะไม่เป็นไร ยังไม่ติดนะโอเคติดเรียบร้อยตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว geo fencing เสร็จแล้วเรามาอีกระยะหนึ่งเนี่ยก็จะมาเจอกับประตูที่เปิดเองนะนี่ประตูเปิดเองเรียบร้อยโอเค ก็จะใช้เป็นตัว USB นะครับผม เทสลาถอยเข้าไปได้ เนี่ยโอเคนี่เลยนะครับถ้าเกิดว่ามันเนี่ยอยู่ในระยะเขาก็จะเปิดให้อัตโนมัติ ถอยได้เลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูในบ้านต่อว่ามี automation อะไรอีก นี่ตัวนี้ก็จะมีตัว PIR เนาะข้างบ้าน เป็นไงสว่างจ้า อันนี้จะเข้าทางข้างบ้านก็ได้นะหรือว่าจะเข้าตรงหน้าบ้านก็ได้เราจะมีตัว pressure ไม่ใช่เป็น motion sensor อยู่ แล้วก็นี่เหมือนกันประตูเปิดผ้าม่านเปิดเข้าไปเนี่ยไฟก็จะต้องติดเองนะนี่ก็จะมีตัว FP1 ใช่ไหมป๊อแปะติดเรียบร้อยโอเคใช้ได้เลยอันนี้ก็เป็น automation ตอนกลางคืนนั่นเองเนาะนี่เลยนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปิดประตู นี่ไฟก็ติดเนาะเราก็จะมีตัว door sensor ด้วย จ๊ะเอ๋ โอเค ตัวเนี้ยท้าทายที่สุดจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคือมันเซ็ตเขาเรียกว่า FP2 เนี่ยค่อนข้างยากนะแล้วก็ละเอียดเราใช้คู่กัน3ตัว FP1 2 อัน FP2 1 อันเพื่อที่จะเซตเป็นแบบ automation นะถ้าเกิดว่าตัวนี้มีตัวนี้ไม่เจอแล้วทั้งคู่หรือว่าทั้งหมดไม่เจอค่อยปิดไฟอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันหน่อยดีกว่า แล้วนี่ก็จะเป็นตัว บ้าน smart home แบบ uncut ของเราถ้าเกิดว่าใครอยากดูแบบที่
ติดตั้งแต่ละชิ้นหรือว่าแต่ละชิ้นทำงานกันยังไงบ้างก็อย่าลืมเข้าไปดูในคลิปได้เลยนะครับผมเราทำแยกออกมาหมดเรียบร้อยแล้ว
Okay.
เดี๋ยวชั้น 2 พาไปทัวร์อีกทีหนึ่งตอนนี้มีคนอยู่อาจจะไม่สะดวก วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดไม่อยากพลาดประมาณนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรวมถึงลิงก์สินค้าด้วยนะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยบ๊ายบาย